สำหรับคอร์สตั้งเป้าให้เอาจริงนะคะ เป็นคอร์สที่นิดหน่อยจะเปลี่ยนให้ทุกปีของคุณเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิต คือหมายความว่าทุกปีของคุณมีการก้าวกระโดด ทุกปีของคุณมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วคนส่วนใหญ่นะเทรนเนอร์นิดหน่อยยังบอกเลยว่า คนส่วนใหญ่เวลาจะออกกำลังกายอ่ะจะออกฮิตกันแค่ช่วงมกราเพราะเพิ่งตั้งเป้าไง แล้วพอกุมภาหายเลย คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เหมือนคุณจะสนุกมากกับการซื้อ planner แล้วก็เขียนมันอยู่แค่เดือนเดียว เพราะฉะนั้นที่นิดหน่อยจะบอกคุณก็คือตั้งเป้าได้แต่ต้องเอาจริงด้วย นี่หน่อยจะ train คุณให้แบบว่าคุณลองนึกภาพนะ เวลาที่ศิลปินเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ คุณว่าเขาซ้อมกันแค่ไหน ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่ใช่ไม่มีความฝัน และไม่ใช่ฝันไม่ใหญ่ แต่ไม่วางแผนไปสู่ความฝันนั้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่เอาจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่หน่อยกำลังจะสอนคุณกำลังจะบอกคุณก็คือคอร์สนี้ทั้งหมดทำเพื่อให้คุณทำฝันคุณเป็นจริงเท่านั้น เหมือนที่หน่อยทำมาแล้ว และหน่อยโตขึ้นตลอดไม่มีปีไหนที่ไม่แตกต่างกัน คุณไปย้อนดูในวันแรกที่หน่อยเริ่มต้นจนถึงวันนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบรีดศักยภาพของคุณออกมา แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณเป็น